ใช้ได้ไหมคะ
ส้มตำปูแกะไปเลยจ้ะ
ถูกไหมฮะ
พี่โทน
พี่โทน
อะไรอ่ะ
แบ่งไก่ให้เขาดีกว่าไหม
นั่งแจม
แบ่งไก่แบ่งไก่ดีกว่า
เดี๋ยวเขาเขินเดี๋ยวเขาเขิน
เดี๋ยวเขาเขินไป
เดี๋ยวเจ๊แบ่งเอง เดี๋ยวให้หมดเลย เดี๋ยวเราเอาใหม่
อันนี้อะไรไส้ไก่เหรอ
ใช่ คืออะไรอ่ะ หนังไก่เหรอ
นี่อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ
ไส้ไก่
อร่อยเนาะ
ไอ้แกงแคนยอนถ้ามันมีน้ำอ่ะมันเป็นบึงสวยแต่ตอนนี้มันร้อนมากแล้วก็น้ำมันแห้ง
ปูแกะค่ะ สวัสดีค่ะ
ปูรสมาก
ถ้าเกิดมันหน้าปูไข่
กระแต
จะแกะปูไข่ให้เรากินเลย
อุ้ยสวยสุด
รู้แต่หน้ากองถ่ายที่ไหน
แต่
ไม่เปื่อย
ใส่ยังไงอ่ะ
เออเลิศ
พอดีความ
เลิศ
ของ
อุ้ยพอดีคำคุณค่ะ
ของพี่ทองทองของเตี่ย
กระแตมาก
ไส้อร่อย
ไส้อร่อยเนาะ
ไส้เนี่ยอร่อย
ไส้ไก่อร่อย
ปังชนะเลิศ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพอ
ว่านางไม่ใช้ผงชูรส
อาหารมา เราจะให้ดูแม่นกสวัสดีเจ้าอ่ะสวัสดีแม่นกก่อนเจ้า
น้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่นกเจ้าแม่นกเชียงใหม่
ไม่ต้องเข้ามาดูเหรอ
แม่นกสวัสดีค่ะพี่นกสวัสดี
สวัสดีเจ้าแม่นก กินเลือดเลยนะเจ้า
สวัสดีน้องต้นค่ะ
ว่า
ปูแกะปูแกะ
จริงๆเราจะเกิดจะตำกินเอง
แม่นกบอกฝากความถึงทุกคน
เพื่อนถุงตรงกินที่บ้านกินไปกินมานานขายแค่นี้สองห้องตอนแรกสองห้องเนี่ย
ปรากฏว่า
อาหารกำลังมาค่ะดูปูแกะ
อ๋อ
น้องต้นสวัสดีน้องต้นนี่
คือถ้ามาตอนเที่ยงอ่ะเราก็จะกินไม่ได้เลย
ปู
signature คือยำปู
ยำปูปูไข่ดอง
แล้วนางใช้มะนาวนะไม่หมักผงชูรสไม่มีอะไรเหมือนเราเหมือนอะไรทุกอย่างนางคืออาหารแบบบ้าน
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ตำปลากรอบเขาสั่งแล้ว
ๆไม่ได้ไหม
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะเจ๊
ค่ะ
เออคุณเจ๊
โอ้ยมาแล้ว
ไม่ต้องกลัวคนละจานไม่ทะเลาะกัน เอาไปตรงนู้นก่อนไหมเดี๋ยวมาอีกจานหนึ่ง
ไปนู้นกับปะเจ๊วาเขาลีกัน
signature มาใครถ่ายรูปไหม
ไม่เห็นมีจานนึง
นี่ค่ะคือ signature ค่ะยำปูไข่ดองค่ะครับเพนถ่ายรูป
เอากุญแจไว้ในตู้จดหมายแล้วก็ปิดสวิตช์ไฟให้หมดนะ
ดูดูดู
โอเคเจอกันช่วง
ไปแล้วเหรอลูกไปแล้วเหรอ อันนี้คือปู
เมื่อกี้
เป็นไงคะตู่โอเคไหม
ทะเลเมื่อกี้
อร่อยมากเลย
ปูไข่ดองน้ำปลา
แกะ
ปูแกะเนาะอันนี้พี่ตีบอกว่าเอาเดิร์ฟน้ำหลับปูนะคะ
เอาเรื่องไม่โอเคเลยนะ
โทษนะคะพี่ตีหนูขอ
ถ้าช่วงแรกเลยจะมีปูไข่ที่แกะอย่างเงี้ย
พี่ตีคะร้านตรงนี้อยู่แถวไหนคะ
อยู่ที่เนินโพนะคะ จังหวัดจันทบุรีตำบลหนองบัวค่ะมาเที่ยวกัน มากินสิ เจอกันมุก
เอไซอู้เอไซกำลังจบ
บอกมา เอใส่กำลังจบอยู่
ไข่กับไข่ไข่
รวยแล้วละตรีมีบอกกุ้ง
เป็นไงคะ
ครั้งแรกในชีวิตที่ได้กินแล้วเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง
เป็นไงฮะเอาน้ำราดดิค่ะมันจะต้องมีกระเทียม
ไม่ คิดว่าปูไข่สดจะอร่อยขนาดนี้
อร่อยอร่อย
อร่อยมาก
สั่งสองจานไม่ต้องกลัวนะคะ กอพอเป็นไงบ้างกับอาหาร
ต้องใช้มือเท่านั้น
ต้องใช้มือใช่ไหมคะสมิธล่ะเป็นไงบ้าง
เวอร์มาก the best
ต้องขอบคุณพี่ ตีนะคะพี่ตีเป็นคนพามาครั้ง
of the best ใช่ค่ะ
แต่ว่าเราดีใจแบบน้องๆ
แรก
ถ้าไม่มาจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ได้ทานของอร่อยไงความสุขเริ่มที่ความอร่อย
อุ๋ยเป็นไงบ้าง
ไม่มาถ้าไม่มาน้อยมาก
นี่เพิ่งรู้ว่าทุเรียนน่ะ
ทำไม
ใช่ว่า เกิดมาจะมาห่อแล้วไปขายได้เลยไม่ใช่นะกิ่งหนึ่งต้องมีไม่เกิน5 ลูก
ตอนแรกว่าจะไม่มาแล้วนะ
แล้วก็จะมีกี่โมงนะกี่โมงนะเจ๊เล่าให้ฟัง
ตอนดึกเราจะต้องมาแบบเอาดอกมาตีให้มันผสมพันธุ์กันเอาดอกตัวผู้มาตีดอกตัวเมีย
อ๋อต้องมีเป็นเวลาด้วย
ใช่กลางคืน
ทำไมต้องเป็นเวลาเจ๊
เพราะว่ามันอากาศด้วยอะไรด้วยอ่ะ
อาจจะดูดฟูให้ดู
แต่แป๊บนึงนะคะ
อ๋อ
ก็เพนจะดูดปูให้ดูนะคะไข่เธอเน้นไข่ด้วยไม่จานแล้วค่ะไม่ต้องแย่งกันค่ะ
เนี่ยแบบ ไข่แน่นมากเลย
ไม่ต้องแย่งกันค่ะพอรู้ว่ามาเนี่ยจัดให้เลยปกติเจ๊มาที่กิโลจานหนึ่ง
จะถ่ายรูปแล้วใช่ไหม
ฉ่ำมาก
เพราะมันไม่อ้วนใช่ไหมเอ๋
อาตูถ่ายรูปก่อน
อ้วนเหรอเจ๊
ตูถ่ายรูปเลยค่ะ
สวยอะ
เห็นไหมอีกจานหนึ่งมาแล้ว
ปูไข่เหนียวฉ่ำมากทำมา แต่
วาโยต้องกินก่อนเนาะเดี๋ยวไม่ทันค่ะ มาไกลเหมือนกัน
แล้วตรงกระดอต้องเลาะเลาะเลาะข้างในออกมาดี
นี่ค่ะ
เอามาติดเจ๊เลาะให้
นี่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 
ถ้าลองนี่ยังเป็นน้ำแข็งอยู่เลย
เนาะเจ๊ทำ เนี่ยขอ take care เอ๋ใส่เนี่ยนางงามนางงามรุ่นเดียวกันดีใจ
อืม
ไข่แบบมันมากเลย
ค่ะ ดูนะ
ไข่เหนียวมันมากนะคุณเนาะ
ที่นี่นะฮะเวลานี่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 เดี๋ยวก็เทียบทำกันเนาะนี่เจาะไปอย่างนี้
ค่ะได้ค่ะคุณแม่
ดอกพริก
อ๋อ
อืม
ดูนะฮะดูไข่นี่
The best
ความเป็นไข่นี่
เขาเรียกคือ the best
แล้วหล่อนก็ต้องไปใส่กับ เอา
นี่นะคะ
ค่ะแม่
มะเขือคนที่เขากินอย่างนี้
อันนี้ไข่ฉ่ำมากแม่
ดูไข่ค่ะ
เห็นไหมล่ะ มะเขืออะไรอย่างนี้ต้องกินเขาต้องกินอย่างนี้
อืม
แบ่งๆออกมาเป็นคำๆเหมือนกุ้งแช่น้ำปลาอย่างเงี้ย
ละ อ๋อ
ดู
อันนี้ก็เป็นกั้งนะคะดูไม่ดีไม่ได้กินนะคะเพ้ราะกั้งก็แบบว่าไม่ได้จะมีบ่อย
ซื้อแล ว ไหนคะ
นี่ค่ะ
ต้องรีวิวเนาะ
กั้งดองลองดู
อู้ดูเนื้อปูค่ะ
ค่ะเป็นไงคะพี่เอ๋
อืม
ไม่มาพลาดไหมแล้วจะสงสารอีป๊อปนะ
หวานปั๊บมาก
อ่ะ
พอรู้จักกั้ง
เหนียวมากเนาะ
ไม่ใช่ค่ะลูก
ไม่มาพลาดมากเลยค่ะอุตส่าห์หนีบริษัทมานะคะเนี่ย
ไม่แล้วเกิดเราบอกว่ามาต้องมาจองก่อนเจ๊เก๋ก็จะไปคัดแบบ
ขอจานกั้งหน่อยตัวนี้
โดนหักตังค์ด้วย
ของดีๆอ่ะพี่ตีมากี่คน6คน 10คน 11คนบอกเขาก็จะเนี่ยอย่างเงี้ยจะได้อย่างนี้
โดน หักตังค่ะ
นี่ค่ะ
เลย
กั้งค่ะ
เป็นไงคะ
ยำกั้งนะคะ
นะ
เป็นตัวเลย พอถ่าย
นี่จ้ะดูไข่ปูก่อนค่ะ
ดูกั้งภูเก็ต
ดูก่อนดูก่อน
ไข่ปูนี่
คุยแล้วตรงนี้ถึงไหมลูก
ถึงค่ะถึง
หมดสั่งใหม่นะคะแพ้คัดออกหมดสั่งใหม่ครับที่นี่
แพ้ครับ
อ๋อแน่นอน
หน้าหายแล้วค่ะดูนี่ค่ะ
อยู่น้ำก็ปูเลยนะเนี่ย
ก็ถึงบอกต้องมา
ไม่ทำไมน้ำจิ้มเขาอร่อยมีความเข้มข้น
นู่นนู่นนู่นนั่นน่ะไปสัมภาษณ์
สวัสดีน้องไก่ต้องค่ะสวัสดีทุกคนทิพย์สวัสดีทุกคนค่ะพี่ตีน้องไก่
เอาได้ค่ะ
ไก่ต้องเนื้อไก่ต้องไก่ต้องไก่ต้องมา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 
ต้องมา
ปูแกะปูแกะไก่ต้อง
ก็แพน คืนนี้เดินเที่ยวกันตัวเมืองกันนะ
อืม
ปูไข่นี่คือปูดำใช่ไหม
ร้านนี้อร่อยมากจริงๆมาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะคะมาครั้งแรกพี่ตีเป็นคนแนะนำมา
ใช่ แล้วเนี่ยเชื่อหรือยังคือเดี๋ยวนี้ ธรรมชาติมันต่างกันเยอะเชื่อหรือยัง เวลาที่หนูไปตามกินภัตตาคารปูไข่มากแกะกินจะไม่ใช่แบบนี้
เจ๊มันไม่เนื้อมันไม่ได้มันเหนียวมันแน่นอะไรขนาดนั้นนะเจ๊
เห็นไหม
คุณค่ะ
ก็พอเบาเลยค่ะ
ไม่เคยกินปูอย่างนี้
ก็ถึงบอกว่าหนูไม่เคยจะบอกหนูต้องมาที่ไปต้าได้ชวนออกมาอีกมาใหม่จะเลี้ยงให้แบบเป็นความสุขครั้งหนึ่งในชีวิตเลย
ฉ่ำมาก
รสมาก
อันนี้คือสดใช่ไหมพี่
สดค่ะเขาก็มาล้าง
เป็นไงครับ คุณอนิต้าตู่ผิดหวังไหม
ไม่ผิดหวังค่ะที่มาด้วยกันอร่อยมากค่ะ
เขาจะมีวิธีล้างเสร็จแค่เขา
ฉ่ำมาก
ไม่เกินหนึ่งวันที่16ค่ะ14 15เขาหาละหาปุ๊บ
อันนี้คือกั้งค่ะ
แต่มันมันสด
นะคะ ดูนี่กั้ง
เข้าใจยัง
มันสดมันก็หลุดเป็นยวงๆอะเนาะ
แล้วกั้งเขาก็สดเพิ่งเอามาวันเนี้ย
ดู
จะหวานเนื้อจะหวานยิ่งกว่ากุ้งอ่ะถามว่ากุ้งกับกั้งต่างกันยังไงเนื้อกั้งถ้ามันสดจริงอะไรจริงโดยไม่แช่อะไรเลยมันจะหวานกว่ากุ้งล้างเท่า
ทำไม่แพงค่ะปรึกษาคุยกับหมอเลย
อ่ะเดี๋ยวลองกินดูเนื้อมันจะนุ่ม
อืม
แล้วก็มันสดกว่ากุ้งแช่น้ำปลา
try นะคะขอ try กั้งนะคะ Let me try let me try อู้ดูดูกล้ามปูอ่ะ
ฉะนั้นเขาก็จะแบบ อ่า อ่ะ
ใช่อันนี้น้องกอพอน้องกอบเจี๊ยบค่ะ
กล้ามปูอ่ะ
แล้วมันจะเป็นไข่ด้วยมั้งเขาจะเลือกให้เรากั้งไข่
สวัสดีค่ะ
มันจะอร่อยมันจะอร่อยฤดูเนี้ย
ตาหลุดมากกล้ามปู
ดู ดูค่ะเนื้อปูปูไข่แน่น
โอ้โห
มันต้องกินแบบนี้เอ๋เราเป็นนางงามแบบว่าค่ายเดียวกันเราต้องกินแบบนี้
ไข่กินแล้วไม่อ้วนนะคะไข่ปู
ๆใช่
กินต้องกินก่อน
กินเสียไวมากเนาะ
อืม
ถึงกินแล้วอ้วนก็จะกิน
สงสารแกนะเจ๊ไปเจอที่พระแม่แล้วเจ๊ก็แกก็มามองทะเบียนรถแล้วแกก็บอกว่าเนี่ยรู้แล้วล่ะว่าเป็นรถมาลาตีเลยมายืนรอแล้วบอกว่าแม่แม่สบายดีเหรอคะอาเอ๋พูดได้อย่างขนลุกเนาะแม่เอ็กกับเจ๊เกิดมันเดียวเดียว
อืม เอใสยังสวยเหมือนเดิมเลยว่ะ
ใครอะแก
นางยังสวยเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วแกก็ฝากให้ดูอีลูนนั่นแหละ แล้วอีลูนอีบอลลูนผีหลอกอ่ะ
อืม
ก็ไปยืมตังค์เจ๊ไปแล้วก็เนี่ยหายเจ๊ก็เลยให้มันมึงเอาไปเหอะอีลูนคุณแม่ให้หนูไม่เหรอกูให้มึงหมดเนี่ย
มาจันทบุรีถ้าไม่มาร้านที่เกิดเนินโพถือว่าผิดนะคะ
แต่ก็ให้มัน ไม่แต่ให้มันเห็นมันตั้งแต่เด็กอีกเราก็เห็นมันอยู่แต่ที่เราไปอยู่บ้านมันน่ะ
สวัสดีเจ้า
แต่ถือว่าถ้ามึงเจ็บป่วยอะไรเงี้ยกูไม่ช่วยมึงก็ไม่แปลกแล้วนะ
อืม
2 ปีอ่ะอีน้ำนั่นของเขาอ่ะ
กั้งอร่อยมาก
อุ้ย
ชอบปูเอาเลยเลย
เอาเลยเอาเลยแก
แต่เจ๊เป็นนักเลงอ่ะ
เดี๋ยวสั่งใหม่ไป
เอ๋เข้าใจไหมเที่ยวกินจะไม่อะไร
มีไม่ใช่หรอ
อืม
เอาอีกได้นะจ้างอีกหนึ่งจานค่ะรส เจ๊เกิดปูพอจะเหลืออีกหนึ่งไหมปูไข่
นี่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  ขอบคุณค่ะทุกคน
เนี่ยเรามาเพื่อสิ่งนี้ค่ะ
ขอแบบสุกไหม
ฮะ
ทำมา
สุกได้ไหม
แบบกึ่งดิบกึ่งสุกต้องบอกนะ
แต่เวลาที่พวกหนูไปเจอ
ค่ะให้จานหนึ่งขอเป็นสะดุ้งได้ไหมสะดุ้งแบบเป็นยังไงสุกๆแบบกึ่งสุกกึ่งดิบ
โอ้โหดูไข่ไข่กัน
ลวกสะดุ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุ่มน้ำแล้วขึ้นอ่ะ
จะจุ่มไหม
ลวกลวก
ลวกนิดนึงเลย
ไม่แบบอยากกินแบบลองกินแบบสุกแล้วแบบรสชาติ
ต้องลอง จะอร่อยกว่า
อร่อยนะ
ดิบๆอย่างเงี้ยหรอ
ไข่
นี่มันดิบไง
สะดุ้งน้ำอ่ะ
สะดุ้งน้ำเหรอลองมา
ใช่
ระวังแบบ
สุกด้วยเนาะ
ไม่เราเคยกินแบบสะดุ้งไงเราอ่ะ
อืม
เขาทำไม่เป็นเลย
กวาง กวางข้างก็พอค่ะ เดิม
ได้ค่ะ
ปูรสมากปู
รสมา10เท่าไหร่
10
ไข่อ่ะได้ใจมาก
เกิดมาเคยกินแซ่บขนาดนี้ไหม
ไม่เคย
แซ่บไหมก็พอ
ไม่อย่างก็ไม่คาวด้วยเขาทำอ่ะ
จะตัว
ไม่มีคำบรรยายใดๆให้ลึกซึ้ง
มะนาว
ไม่ใช่นี่ก็ไม่คาว ไม่คาวเลยไม่มีความคาวอ่ะ
ลองถามดูก่อนเขายุ่งเหรอวะ
ลวกค่ะลวกลวกลวกเบา
น้ำเดียว
ๆลวกลวก
จันทบุรีค่ะ
เป็นน้ำยำ
อ่ะ
ส้มตำก็อร่อยนะ
เหมือนส้มตำ
กับปลากรอบ
พอมขี้มูกย้อยเลยลูกมันแซ่บเกิน
แซ่บมาก
เอาคุณมา
มันลวกไม่ได้หนูถ้ามันลวกปั๊บเนื้อปูที่ดองน้ำตาลมันจะขึ้น
อืม
น้ำปลา
ดองน้ำตาลใส่ปูเป็นปูเป็นต้มเนี่ยเนื้อจะดี
อ๋อค่ะโอเค
ถ้าอย่างนี้เนื้อมันจะ
แต่เนื้อมัน
สุกก็สุกไปเลย
อันนี้คือปูเป็นมันจะดุ้งอย่างนั้นแต่อันนี้มันคือปูเขาฟีดแล้วแต่ถ้าเกิดไปลวกแล้วเนื้อมันหาย
อ๋อ
คือเหมือนที่เราต้มไม่เป็นแล้วปูเราเนื้อหายปูเนื้อนี่แน่นอะไร
เรียกปูดองน้ำปลา ขอบคุณค่ะ
ถูกปากไหมคะ
ที่สุดเจ๊
มันก็เป็นสูตรของเขาเนาะ
ใกล้เป็นสูตรของเขา
สูตรใครสูตรมัน
ที่มาอี
แล้วถ้าอีก2 เดือนมาใหม่หลังบ้านจะเกิดมีหมอนทองเลยนะเดี๋ยวพาไปดู
อุ้ยตายละ
กินเสร็จล้างปากหมอนทองที่นี่เลยมังคุดสวนนี้เลย100 ปี
ไส้ไก่อร่อยมากเนี่ย
ไส้ไก่
ร้านฝั่งตรงข้ามอร่อยอร่อย
โอเวอร์มาก
ปู
ไม่มาแล้วจะพลาด
แล้วเจ๊ใครไม่มา
เป็นไงบ้างคะเอ๋เพื่อนสาว
แสดงว่าอีป๊อปแอบมีผัวด้วย
ตั้งแต่เกิดมานี่คือครั้งแรกในชีวิตที่กิน
ยังสงสัยอยู่
เนื้อปูที่หวานอร่อยอะไรขนาดนี้นะ มันเกินไปอ่ะถ้ามันจริงๆแล้วไม่ค่อยชอบทานของสดเท่าไหร่นะแต่พอมากินคือต้องทานเพราะมันไม่มีความคาวเลยเพราะมันสดมาก แล้วเขาจะมีสูตรของเขาคือเขาจะเอาเนื้อไปแช่กับน้ำปลาก่อนปูไปแช่กับน้ำปลาดองน้ำปลาแล้วค่อยเอาไปฟิตอีกทีหนึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปลวกเลยเนื้อมันจะแฟบเห็นไหมนี่คือสูตรของเขา
มาจันทบุรีต้องมา
ร้านนี้
มาหาพี่มาลาตีก่อน
เมื่อนี่ครับ
เอ๊ะอยากทานอันทุเรียนอบอะเจ๊
ทุเรียนอบละรอแป๊บนึงค่ะอบอยู่ที่บ้าน
ฮะ ไม่เจ๊แล้วเวลาอบไงอะเขาใช้ทุเรียนสุกเหรอเจ๊
เขาใช้ทุเรียนหมอนทองสุก 90%
สุก 90% แล้วถึงจะเอามาอบ
ที่หวาน ใช่ที่บริษัทอื่นติดฟงติดฟันแล้วไม่หวานนั่นคือของปลอม
อ๋อ
บริษัทหมีมันมาจะใช้ 90% แบบว่ามานั่งเรียงค่ะ
ถูกไหมแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันคลิปหน้านะไปดูกันว่าทุเรียน
อืม
ทำยังไง
อบเป็นยังไง
โอเคโอเค
ถูกไหม
ไหมล่ะที่บอกไปเอามา ต้องมาท่าสางเอาทุเรียนแถวนี้
ขอบคุณค่ะ
จำร้านซื้อซัวไหมอ่ะ
เกินไปมาก
อร่อยนะ
ปูอร่อยอร่อยมาก
เสียดายที่คนตายไม่ได้กิน
ได้กินใช่ไหม
เพราะเราเป็นอะไรนะเราเป็นเทพเหรอคะ
เราเป็นเทพ
ต้องมาถวายมาก
จะโดนตกก็ไม่อยู่เลยเจ๊อะเจ๊พูดเล่นแต่ว่าหน้าเจ๊มันไม่แบบมันดูจริงจังไงถ้าเป็นเอ๋พูดว่าตลกนะ
อืม ยำปูไข่ดองอร่อยค่ะ
เพราะเราเป็นเทพเราเป็นเทพ นี่จะพูดประจำอ่ะ ทีนี้คนเกิดมาได้กินของอร่อยถือว่าทำบุญมาใส่บาตรมาเยอะนะนี่เรื่องจริง เคยเห็นไหมที่ประเภทที่แบบเปิดทุเรียนมาแล้วอุ้ยเหม็นทุเรียนกินไม่ได้มีนะ
ปาร์คห้ามแอบดูปาร์ค
โอ้จบเลยนะอย่างนั้นน่ะ
อ่ะมีนะ
จบเลยเจ๊
อร่อยมากเป็ดมาจันทบุรีมากินนะร้านเจ้เก๋อเนินโพนี่มากินครั้งที่สองแล้ว
เหมือนร้านอะไรนะหมอมุดงอะไรที่ไปประทับใจนะแต่อีดอกจีดอกเมานี่ไล่กลับบ้านไปแล้วเห็นไหมกลับไปอยู่บ้านแล้ว
มะนาวหิวไวตื่นไวมาก
หมอมูดงใน signature เขาเลยนะเจ๊
สมาธิ
อีก้านยาวเห็นไหมที่ไล่กลับบ้านแล้วที่ไปดูเป็นห่วงมันแล้วมันกลับแล้วนะ
เอาทำไมอะเจ๊
เรียกมาคุยแล้วนะ ก็รถคว่ำเห
ฮะ เป็นไรเจ๊เล่าสิ
สวัสดีค่ะ
รถคว่ำตีลังกาหงายท้องกลางเกาะกลาง
นางเมาเหรอ
หลัง
จบละ
เพราะรู้นิสัยนางอยู่เมื่อก่อนนี่เที่ยวไปไหนมาไหนด้วยกัน ไม่รู้นิสัยนาง แล้วคงจะมีเด็กอะไรมางัดนางนี่
ตีกูไข่หมดเลย
ก็ไม่เป็นไร
เนาะ
เห็นไหมล่ะ ของอร่อยเห็นไหมล่ะหมดเลยเห็นไหมไปดูให้แล้ว
มีกั้งเหลือไหมคะคุณแม่
กั้งเหลือใช่ไหมเอากั้ง
กั้งอีกหนึ่ง
เอากั้งใช่ไหม
พยายามกั้งเพิ่มอีกหนึ่งนะ
ค่ะสั่งแล้ว
แล้วจะเอาเพิ่มอีกหนึ่งเปล่าหรือว่าสั่งไปแต่เมื่อกี้ใส่
เดี๋ยวเอาเมื่อกี้จานหนึ่งก่อน เพราะเดี๋ยวจะกินนะทั่วจานเลยค่ะอีกแต่เขากินเลาะชายหาดลุ่มแม่น้ำเค็มนู่น
อยากกินทุเรียนมากอะเจ๊ตอนเนี้ย
นี่เจ้าของสวนนะนี่ ไหว้สาก่อนมีเห็นเดินอย่างนี้นี่ตัดทุเรียนเป็นล้าน
อย่าเวอร์ไปเว้ย
ไม่ได้แต่
เนี่ย
ใครอะอ๋อจ้าจ๋าอยู่จันทบุรี
ทำไม มันไม่เต็มที่ยังไง นี่มาจากภูเก็ตนั่งเครื่องลงปุ๊บมันนี่เลย แล้วมันจะ เต็มร้อยตอนไหนนี่อยากกินมาก
มันไม่อร่อยมันไม่หวานแล้วก็ต้อง
ขอบคุณค่ะที่ช่วยแชร์นะคะสวัสดีพี่ลุงสวัสดีพี่ตั้มค่ะ
แล้วเราจะเอาไว้กี่วัน แล้วตรงไหนมีมั่งขอลูกเดียวก็ได้มา
จะปอกก็เอาไปหมดแล้ว
นะตกจริง
เพราะกลัวว่ามันไม่ดีเขาก็เลย
จีนหมด
อืม
เข้าใจเข้าใจ นี่แล้วมีเบอร์ลงไหมที่ตกไซส์เอามาให้คืนมามั่งสิฉันไปรับเอง
เออ
เอาเบอร์ลงมาสิ
ไม่มีอะ
ลงใครอ่ะ
ลงเจ๊ลำไยที่มันตัดไปอะแต่ของลง
อืม
รู้รู้มี 60 70
จ้าจ๋าบอกคิดถึง
จานไหน
คือจะอธิบายให้ฟังว่าทุเรียนเวลาเขามาตัด
จ๋า
จ้าพี่จ๋าคิดถึงเหมือนกัน
ถึงที่เนี่ยเขาจะต้องส่งจีนใช่ไหมเขาต้องจัด60-70%ที่พวกป้าเขาไม่กล้าให้เรากินเนี่ยไม่ใช่เขาห่วงมันไม่อร่อยหรอกมันจะเป็นเนื้อขาวๆแล้วก็กรอบๆแต่พอไปถึงเมืองจีนมันแค่มีกลิ่นแล้วก็เหมือนแบบทุเรียนไม่ได้แก่เต็มที่ถ้าอย่างพวกเราเป็นคน
อ๋อ
พี่จ๋าอยู่ในอยู่หัวหินเหรอ
อย่างเนี้ย เราก็จะรอให้มันสัก
น้องเทียนน้องเทียน น้องเทียน
80% 90%มันจะหวานมันจะหอม
สวัสดีค่ะพี่เทียน
พี่เทียหนูฝาก
แต่ยังไงต้องได้กิน
พวกหนูฝากอะไรปฏิทินไว้ที่
เดี๋ยวจัดให้
พี่
โรงแรมอ่ะบอกพี่แม็กไป
โรงแรมเคาน์เตอร์
ไม่ได้สิต้องได้กิน
แล้ว
คราวที่แล้วอีพีชีพี่หน่วยเดินเดินเขาแจกฟรีหมอนทองนั่งกินกับ4-5 ลูก คนสวนที่นี่เขาไม่งก จริง
เนาะ
ก็อย่างนี้เรามีหลังเจ๊เก๋อก็เดินไปเลยค่ะฉวะอ่ะตีเจ๊แกะให้กิน
โอ้โห
นี่
เรามาไม่ตรงหน้า
จะสั่งปูไข่ต่อ
มา เมษา
แต่ว่าหมด
นั่งเครื่องมา
ไนท์มาลูกสาวมาตู่
อร่อยมากนาย กินไหม
หมดละปูไข่หมด
หมดแล้ว
บอกแล้วกลับมาอยู่บ้านเธออ้วน
ของอร่อยแป๊บเดียวหมดแล้ว
เจ๊อย่างหนูก็ไปอยู่เชียงใหม่หนูก็อ้วนอะเด็
หน้าอร่อยจุงไนท์บอก
แกจะกลับไปทำไมวะแกทำธุระของไอ้ได้ตั้งหลายอย่างอีกแกยังใช้ได้อยู่นะ
มันยังสวยอยู่ใช่ไหมเจ๊
ภูเก็ตมันเมือง ภูเก็ตมันเมืองหนูเลยนะสีขาวสีเขียวทาปนกันออกมาเป็นสีชมพูอะไรของหนูหนูยังใช้ได้อยู่
ว้า
เอาดังนะเทคนิคการแต่งหน้าแบบวีเอเหลืองขาวเขียวแต่ปนกันออกมาเขาแต่งกันตามกันแบบว่า
กลับวันที่ 20
เจ๊ว่าเขาแต่งตามไหม
ว้ายโดมเขาก็แต่งอะ พวกอีเฟียพวกอะไรเขาก็แต่งตามหล่อนพักนึงนะไอ้ที่แต่งหน้าโทนนี่เอ๋ใส่ลงโชว์เขาแต่งกันพักนึงนะ
เขาแต่งมันแบวนะเจ๊นะ
มันน่ารัก
เขาแต่งแบบเยี่ยมากอะเจ๊
เขียวเหลือง
อีเจี๊ยบตาสวยมาก อุ้ยคืนนี้กูจะนอนให้สาแก่ใจอีทอยเลยเมื่อวานหืมกวนกูซะ
เนาะ
แล้ววันนี้มีไหม
วันนี้ไม่มีจ้ะ
หมดแล้วนาย
เช็คละโล่งโปร่งสบาย
ร้านเขาขายดีมาก
หายใจออกแบบ
เมื่อวานเราที่ไหนอ่ะ บอกกันบ้างสิโรงแรมอะไร
ธรรมดาค่ะโรงแรมจองจอง
โรงแรม โรงแรมไฟสตาร์แต่ความเพียง
โอ้ยมันโรงแรมเก่าเก่ามา
อ๋อมันเก่าใช่ไหมไม่น่าละเจ๊
ก ไฟสตาร์เนี่ย
เจ๊หนูเดิน
ไม่อะไฟ
จริงๆเก่ามา
ไม่ไฟเฮาส์อะไรอะ
ก
ลูกบิดอ่ะมันอยู่เฉยๆมันจะเปิดได้ยังไงไอ้ลูกบิดอ่ะหนูถามเจ๊ซิลูกบิดห้องอาบน้ำอ่ะหนูจะต้องใช้พละกำลังในการเปิดเลยมันเปิดของมันนะแล้วมันก็อ้าแอดแล้วหนูก็เลย
พานุพานุพานุมา
พานุหวัดดีเนี่ยคิดว่าพานุจะมาด้วยพานุหวัดดีครับ
นี่ค่ะ
ค่ะลูกหวัดดีค่ะคนสวยแต่เขินละเขิน
กินตลอดที่พานุบอกแกเดี๋ยวพี่กินเพื่อนหนู พี่ทำไม่ทุกคนวิชชี่เหรอวิชชี่เดี๋ยวเจ๊กินเผื่อนะจ๊ะวิชชี่
ไม่เพราะว่า ของแบบนี้จะกินน่ะเราก็ต้องสั่งเขาไว้
ทักทายเพื่อนสาวก่อน
ถูกไหมล่ะ
เออนี่
ก็บอกเขาของดี
วิชัย
เอาวิชัยเหรอสุมาตะปุยโมวิชชี่หนูพี่ตาบอกให้ดีโอ้ยมีคนบอกว่าพี่วโยสวยขึ้น
นี่ อืม ก็ตอนแรกเขาขายก็ได้
สนุกสนานกันนะคุณพี่บอกเป็นว่าตัว
อยากได้ตาแบบเจี๊ยบอ่ะ ปูดออกมาเลยเนาะ
พานุไง
หมอเลยดีวะเนี่ย
ยานินสุราษฎร์เท
ไก่ย่างเขาก็อร่อยค่ะหนูไปบ่อย
ไม่เพราะว่า
เพราะมันเป็นที่ซิลิโคนไปแก้ยานินไป
ไปไม่ได้ติดงานเยอะมากเพราะว่า
บอกเจ๊ใส่เนี่ยลงมา
มา
เออ
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
อย่าหยุดเก่ง
ขอน้ำมะพร้าวอีกสอง
ไม่มีในโลก
น้ำมะพร้าว
ได้ขอน้ำมะพร้าว2 แก้ว3 แก้วค่ะ 4ค่ะ
แม่อยู่กับกอง
5ค่ะ6ค่ะ
ฮะ
มะพร้าวเลย
เจ็ด
เจ็ด
7ค่ะ
รู้เรื่องจ้า
พี่ทำมาไหม
เอาสิ
แปด
เจ็ดแก้วไง
เอา7 แก้ว6
ไปเลยค่ะ
พี่ปุ้ยสวัสดีค่ะ
สุราษฎร์ธานี ใช่ไหม
น้องปุ้ย
พี่ปุ้ยทานข้าวด้วยกันค่ะ
สุราษฎร์ธานีใช่ไหม
หมอ
อันนี้นะ
น้องปุ้ยถ้ามาจันทบุรีอย่าลืมมานะ
ยานิน
ต้องเลาะเนาะพี่นะตรงนี้เนาะ
เจ๊เก๋อเนินโพ
หรอ
เขากรีดนะแล้ว
ค่ะ
น้องเจี๊ยบสมิธ
เขาตั ดเนื้อให้มันแบบ
แม่นกถาม
จ๋า
เลาะ
ว่ามาเดนมาร์กตอนไหน
เลาะเอาซิลิโคนข้างในออกแล้วเย็บล็อกบล็อกตัดนี้เลย
อาจจะเป็นกลางปีเจ้าแม่เดี๋ยวปากกาหน้าร้อนเนอะ
หายนานไหมปีหนึ่ง
ปีหนึ่งคืออะไรเจ๊
หาย
ร้านอยู่หนองบัวค่ะจันทบุรี
10 วันหายแล้วจ้ะเจ๊
ยังไม่แน่ใจเดี๋ยว
เฮ้ย
confirm อีกทีนึงคุณแม่
ผ่าตัดใหญ่นะ
ก็หนูจะไปแก้ที่มันอยู่เนี่ย
กำลังแซ่บเลยอ่ะ
หนูรอหน้าลงพวกหนูไปเลย
เจ๊ไปก่อน แต่เอ๋ยังไม่เยอะเท่าเจ๊เจ๊อ้วนด้วยไง
หรือว่าแล้วสองตัวไม่น่าจะพอ
เจ๊เนี่ยเคสเจ๊พังยิ่งกว่าเจ๊อีกยังดีเลยอ่ะ
หรอ
ไม่มีหมอไหนที่เหมือน
มอโอของอีเบลก็โอเคนะแต่มันเป็นหมอใหม่
ยานินเท่านั้นมันตาอีตั้มอ่ะตาอีตั้มก็ตกซิลิโคนก็ตก
เดี๋ยว
อืม
แบบนี้เลยนะเขาหายเลยตาเขาเป็นบล็อกเลย
กั้งยำกั้งกำลังจะมาค่ะ
ตาเขาเป็นบล็อกเหมือนอีนี่เลย
เออแต่อีตั้มตาสวยเนาะ
ตั้มตาสวยเลยเขาไปแก้เพราะฉันเห็นผลงานยานินแล้วเลิศมาก
อ่ะ สุราษฎร์
สุราษฎร์ค่ะ
ยานิน
แล้วก็ลงไปพักฟื้นที่ภูเก็ต
แน่นอน
ลงพักฟื้นที่ภูเก็ตเลยเจ๊ปิดตาสกอตเทปตาปิ้นไปเลย
แล้วขึ้นไปปักฟันเด็กเจ๊ที่เชียงใหม่ที่พวกอีนั่นทำอีพวกอีอันอีแพตตี้อันพวกที่ อีจิ๋วอีใครนะอีต้นที่พันเนี่ย
คิดถึงพี่ทอมมากมายอยากไปหาขายด้วยกัน
ที่พอใส่เหล็กดัดแล้วพอไม่ใส่ตอนนอนเละละ
หาตายด้วยกัน
มันบวม
อ่ะ
เห็นไหมหล่นละ
สวัสดี
คือดัดฟันจริงเราต้องใส่ตลอดชีวิต
พี่ทรายด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ทรายหน่อยค่ะ
น่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่ไส้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
พี่ชายสวัสดีค่ะ
นางงามรุ่นเดียวกันจำได้ไหมคะพี่ทราย เอ๋
Good evening, ladies and gentlemen. My name is Bharati Mimanwai. I come from Chantaburi, Thailand.
นางงามเวเดียวกับเรา
มาเร็วมานี่น้ำมะพร้าวนี่น้ำมะพร้าวนี่แช่ฟิตมาเหรอคะ
เก๋โชว์ยำกั้งหน่อยจ้ะ
ยำกั้ง
กั้งเนี่ยจริงๆเขาเป็น
พูดเลย เก๋พูดบ้างอ่ะ
ดู
อ่ะเห็นจานนิดนึง
มา
ปรบมือ
หนูเลยหนูเลย
นี่ค่ะ
เจี๊ยบ
ยำกั้งนะคะ
เปลี่ยนจาน
ยำกั้ง
ไม่เราต้องเปลี่ยนนี่ก็ต้องได้เปลี่ยนนะ
อ๋อน้องพีมจะไปเดือนหน้าใช่ไหมขอบคุณน้องปุ้ยน้องปุ้ยมาเที่ยวภูเก็ตด้วยสิไป
มาตีนี่มันว้าวนะแม่
อืม
น้ำมะพร้าวก็รสนะ
น้ำมะพร้าวก็อร่อย
แบบมะพร้าวสดแล้วก็ฟรีซไปอะค่ะ
มะพร้าวก็ไม่ใส่
กั้งมัน
ไม่ใส่น้ำตาลนะ
ไม่ใส่ไม่ใส่
เขาก็เลยมาแช่ให้กิน
เอ๋ใส่แซ่บไหมเขาบอกแซ่บแซ่บนี่
กั้งว่าไง มันหวานมีของมันนั่นน่ะ
กระเทียมเลยเจียมเนาะ ไม่โดดเนี่ยเนาะ
จริงๆ
บ้านเรากินไม่ได้หรอก
ก็พวกหนูคิดว่ามา2 วันตอนแรกจะไปจอยนี่โฮมสเตย์ที่กินกั้งตัวเท่าแขนนึ่งเคยเห็นใช่ไหมกั้งแบบกั้งมังกรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ให้มันคิดหัวละ1,500ก็คิดไปเถอะแดกกั้งไป10 ตัวแล้วก็คุ้มนะคนนึง กั้งตัวนึงก็500
พี่เอใส่นะพี่เอใส่หน้าใสมาก
เขาบอกเหรอ เพราะว่าทาน
ไม่ตอแหลเอาตอแหลอีก
เพราะว่าทานกั้ง
พี่ชายสวิตว่าไงพี่ชายสวิตตลก
พี่ชายไม่ได้พูดอะไรเลยแต่ว่านางเข้ามาดู พี่ชายตื่น
นางอยู่ปอยแหละนางอยู่กับปอย ปอยเขาหมั่นกับเจ๊อยู่ที่เฉยๆ อ้าวก็เจ๊เป็นคนอย่างนี้เหรอเจ๊น่ะ เราก็แบบตอแหลใครไม่เป็นเราก็ไม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยเพราะเมื่อก่อนก็เที่ยวกับมันเองไอ้แบงค์อ่ะ
อืม บุดมาก
อ๋อหมอยานินเจอกันค่ะ
ยานินเจ๊แค่นะเจ๊
อร่อยค่ะ
ยานินอย่างเดียว
บอกเอาจมูกขึ้นแบบนี้ปั๊บเดียว
เจ๊ไหนๆก็ไปก็ทำน้ำตาลจมูกไปเลย
ได้ใช่ไหม
ได้พร้อมกันเลย
รู้เรื่อง
กะเพราแล้วไม่ชอบกินกั้งเหรอ
เป็นยาย่าคุณแม่
อิ่มแล้วอ่ะ
หมอถามเอาจมูกตรงไหนตรงยาย่าเอาหน้ายาย่าบอกไปเลยเจ๊
เหนียวม่วง
นี่แหละผู้ปกครองแบบแม่เมื่อแบบว่า
ยินดีค่ะน้องปุ้ยยายเล็กสวัสดีค่ะ
คนอย่างนี้
สวัสดีเจ้าพี่เอพี่โยพี่ก๊อฟพี่อุ๋ยพี่ก๊อฟเจี๊ยบสวัสดีค่ะร้านนี้ที่เคยรีวิวใช่ใช่ค่ะ ไปไหนต่อคะยังไม่มั่นใจต้องแล้วแต่พี่จีค่ะ
ไปแล้วออกมาก่อน คือเจ๊ไปอยู่พัทยาคือไปอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะมีปูดอง
เราไม่มีอะไรเลย ไปดู มีผัวก็อ่ะ พี่โจทำไมก็เคยเจอกันก็มาจันแล้วเราก็ take care เขาอย่างนี้แหละสมัยก่อนอะเนาะมันไม่มีร้านเจ๊เกิดก็มาประกวดนั่นแล้วก็สวัสดีค่ะพี่โจเจอกันตอนหลังเราแก่กว่าแต่เราก็บอกเออที่ฟันนี่เราก็แอบเรียกพี่ชิปพี่หน่วยหมด
ดู
พวกเราจะชอบแอบเราไม่เหมือนเด็กรุ่นใหม่ถ้าเด็กรุ่นใหม่เขาไม่รู้จักเหรอฉันเป็นอะไรยังไงแต่นี่ก็ไม่รู้จักหรอกอะไรเงี้ย แต่เพื่อนเจ๊เลยที่แบบรุ่นโตๆเลยก็คืออีเจ๊เมย์ สนิทเลยขึ้นมาลิงขึ้นคู่ไปแข่งคู่คือรุ่นเดียวกัน
ไม่ได้ยินเสียงน้องอุ๋ยเลย
ไปค่ะ
คือเรา
กิน
ชอบ เจ๊ไม่เหมือนหนูหนูเป็นเด็กดี
กินอยู่เลยอ่ะ
อันนี้เป็นคนชั่วมันจะรู้จักกับเจ๊อ่านได้ไงอะไรที่
อร่อยมากนี่เขาบอก
แล้วเป็นตัวเอง
บุยนะเขาบอกว่าคิดถึงกอพอ
เต้นอันบราซิลอย่างเหมือนก็ดมเคสเต้น
คิดถึงเช่นกันค่ะพี่ปุ้ย
เมื่อก่อนเลยเจ๊
ก็ไม่เอาก็ถึงกลัวไง
อยากฟังพี่กอจอพูดภาษาใต้จังค่ะ
กลัวนี่ก็นี่แหละนี่เป็นคนที่แบบผู้ชายเรานิสัย
อยู่ฝั่ง
แต่เราไม่ได้
อยู่จันทบุรีเขาพูดเลยค่ะ สำเนียงจันทบุรี
หมด เลยไล่ให้ไปอยู่ที่บ้าน
น้ำมะพร้าวเลิศมากมะพร้าวแบบ
สะดุ้งเนาะ
เอาไว้จะได้อยู่ ถ้าอยู่พัทยา
น้ำมะพร้าวแบบ original ไม่ผสมน้ำตาลใดๆทั้งสิ้น
เราใจดีอะเราเมาเราใจดีเอ๋เราไม่ได้เป็นคนที่
หวานจากธรรมชาติ
อันนี้นะ
ทำไมน้องอุ๋ยมาทำหน้าเหมือนพี่เอใส่บ้าง
ฮะ
อีเจ็ดอีเจ็ดเที่ยวกันแบบยิ่งกว่า
ทำหน้าสวยเหรอ
เจสสิก้า
ทำอย่างนี้เหรอ
ทำอย่างนี้
เที่ยวกันสองคนไทยอ่ะ
ทำไมน้องอุ๋ยไม่ทำหน้าเหมือนพี่เอใส่
ใครทำอะไร ใครท
ไม่มีตังค์อ่ะ
อ๋อทำหน้าคือทำคิ้วเหรอ
ทำอย่างนี้
แต่ก๊อฟเจี๊ยบกับก๊อฟนี่รู้จักกันตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมเห็นลง
ยังเจ็บอยู่เลยเนาะคิ้วอะ
ดีใช่
ตาก็ไม่ค่อยดีเดี๋ยวแก่
อยู่ห้อง10
ทำตายานีไม่ใช่ค่ะ หมอยานินค่ะ ใครจะทำตาบอกไปเลยหมอยานินสุราษฎร์ธานี เอาจริงนะหล่อน จริงหมอยานินสุราษฎร์ธานีไปเลย ถูกด้วย อุ้ยต่อลำไส้หลายหมอเจ๊
ทำไมอ่ะ
อุ้ยหนูถามว่าหนูผ่าหมอไหนหนูจำไม่ได้เลย ไม่เป็นไรหมอเจ๊ อ่ะไปนู่นละ อ่ะไปหาที่สวยค่ะ
ไปหาทางนู้นไปหาทางสวยๆไปทางแก่
สวยๆมาก
ไปยุคใหม่ไปอันนี้ยุคเก่าแล้ว
ทานแถวไหนกันคะ ร้านเจ๊เก๋อ
ค่ะเจ๊เก๋อนนโพ
เนินโพหนองบัว
หนองบัว
นานนะ